มนูฮิตตามกระแสเด้อค่ะพี่น้องแหนมตุ้มจิ๋ว ฟืบ เอาลูกโดดใส่ สวัสดีค่ะทุกคนกลับมาพบกันอีกแล้วนะคะกับช่องพากินพาแซ่บ MT Channel มาพี่น้องมากมื้อนี้ได้เมนูฮิตตามกระแสเด้อค่ะพี่น้องแหนมตุ้มจิ๋วแหนมดอนเมืองค่ะพี่น้อง หรือว่าแหนมป๊อบก็ได้เพิ่นเขียนไว้เนาะจ้ะเอ้า เห็นหลายๆคนเพิ่นกินก็อยากกินนำเพิ่นเนาะจ้ะพี่น้อง เดี๋ยวเฮาสิคุยกับเขาบ่ฮู้เรื่องนี่ แหนมตุ้มจิ๋ว กินตามกระแสได้มื้อนี้ เทเบิดเลย ฟืบ มีแหนมแล้วเฮาก็ต้องมีบักพริกเนาะค่ะพี่น้อง พริกสด นี่ เอามื้อนี้สิกินกับข้าวเหนียวพร้อมแล้วก็มีอันนี้พร้อมน้ำพริกสวรรค์ปูนา คุณแม่ใจดีเพิ่นให้มาหมดก็ สิเอามากินนำมื้อนี้ โอ้นะ สีน้ำพริก หอมแห้ง น้ำลายแตก ผู้ใดกินแล้วก็คอมเมนต์ได้เด้อค่ะพี่น้อง แหนมตุ้มจิ๋วนี่ รูปทรงมันก็จะเป็นแบบนี้ค่ะ เปิดง่ายพร้อมนี่ นี่ รสชาติคือแหนมทั่วไปเลยค่ะพี่น้อง เปรี้ยวๆ แตงกวาญี่ปุ่น มีความกรุบๆของหนังหมู แซ่บจ้ะพี่น้อง เป็นกับแกล้มก็ได้กับข้าวก็ดี อันนี้หมวยซื้อมา ซองละ26 บาทในเซเว่น ช่วงหนึ่ง ฮิตหลายไปนำหาไปจอบในเซเว่นทุกมื้อ ไปมื้อใดก็เบิดมื้อใดก็เบิด พอดีมื้อนี้ไปพ้อก็เลยจัดมาค่ะ คือจังเพิ่นมีพริกอยู่ในนี้นำ เขียวๆ แซ่บ มักแพ็กเกจเพิ่นแหม <laughs> เปิดง่ายดี หมวยว่าหลายๆคนก็ได้กินแล้วเนาะจ้ะ แหนมตุ้มจิ๋วดอนเมือง พี่น้อง หนังหมูเน้นๆ เวลายำก็สิกรุบๆ มีความเปรี้ยว กินแกล้มกับลูกโดด เข้ากันค่ะพี่น้อง ห่อแบบนี้ เอาลูกโดดใส่ นี่ แตงกวาญี่ปุ่น เอามายำ ยำใส่น้ำมันงาแซ่บๆ เด้อพี่น้อง ใส่น้ำมันงา ใส่โชยุ พี่น้องได้หยังกินแลงน้อมื้อนี้ คอมเมนต์เมนูบอกกันเด้อจ้ะ มักแพ็กเกจเพิ่น บ่ต้องเปื้อนมือเลยพี่น้อง ช่วงเป็นกระแสช่วงหนึ่ง ไปส่องเบิ่งเซเว่นทุกมื้อ เพิ่นสงสัยเพิ่นขายดีแฮง เฮ็ดบ่ทัน ฉีกออกแบบนี้ เอาเข้าปากเลย น้ำพริกก็แซ่บ <laughs> น้ำพริกสวรรค์ปู ปูปลาบ่ อร่อย <laughs> ตุ้ยขึ้นมาฮอดพี้ แหนมกินกับข้าวก็แซ่บเด้อพี่น้อง กินกับข้าว แกล้มพริกสด กระเทียม มื้อนี้บ่มีกระเทียม กรอบ อากาศร้อนๆ กินผักแช่เย็นๆ สดชื่นดี ลืมนับว่าได้จักอันถุงหนึ่ง <laughs> น่าจะ 10 5 10 12 13 14 15 15 ถุงเพิ่นกับ 15 อันละหมวยกินไป อันนี้อีกห้า ถุงหนึ่งมี 10 อันเด้อพี่น้อง ลืมบอก ลืมนับให้เบิ่ง สมใจอยาก แซ่บจ้ะพี่น้อง เข้าท่า ลางเทื่ออิหยังตามกระแสมา เฮาก็อยากเนาะพี่น้องเนาะ อยากกินนำเขา <laughs> เพื่อที่เฮาสิหาคำตอบให้เจ้าของได้ สุดท้าย น้ำอยู่ไสแล้วบัดนี้ <laughs> เผ็ดจ้ะ เอาล่ะค่ะทุกคน สำหรับคลิปนี้เนาะจ้ะ แหนมตุ้มจิ๋ว แหนมดอนเมืองค่ะพี่น้อง หมวยได้มาสองอัน เห็นเขาเฮ็ดกันในติ๊กต็อกนะคะพี่น้อง ก็เลยอยากกินนำเขา ไปส่องเบิ่งเซเว่นทุกมื้อทุกมื้อ ช่วงหนึ่งเพิ่นขาดตลาดเนาะจ้ะพี่น้อง เพิ่นน่าจะขายดีแฮง พอดีไปเจอมา ก็เลยจัดมาสองห่อ สุดท้าย <laughs> ห่อละ 26 บาท หมวยได้มา เอ้า กินกับอันนี้พร้อม กินกับข้าวเหนียว แล้วก็แกมลูกโดด แล้วก็กินกับน้ำพริกสวรรค์ปูปลา แซ่บค่ะพี่น้อง เป็นข้าวแลงพอดีง่ายๆ ลางเทื่อเฮาบ่อยากเฮ็ดกับข้าวเนาะพี่น้อง อยากกินแนวง่ายๆ ให้มันแล้วคาบไป ก็แค่นั้นเนาะค่ะพี่น้อง มื้อนี้ก็คือเก่านะคะพี่น้อง ขอบุญขอบคุณทุกคนทุกกำลังใจที่ติดตามเป็นกำลังใจดีๆ ให้หมวยมาโดยตลอด ก็ขอบคุณหลายๆ เด้อจ้า แล้วก็ถ้าหมวยกินสวดลวดหรือว่ากินมูมามกินบ่สุภาพจั่งใดก็ต้องขอโทษขออภัยหลายๆ จ้า ไผมักคลิปนี้มักเมนูนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้หมวยนำแหน่เด้อจ้า สำหรับคลิปนี้ไปแล้วเด้อค่ะ สวัสดีค่ะ